สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง DT.813 Channel วันนี้ก็มาตามคำเรียกร้องนะครับ ก็ มีหลาย ๆ ท่านนะครับ หลาย ๆ สวน inbox มาครับว่านบสอนเขาเรียกไม่ถึงสอนเนี่ยบอกแนะนำพี่หน่อยว่า แต่งต้นสละแต่งยังไงและทำยังไงให้ดกนะครับ ก็เดี๋ยวนี้ผมก็จะมาทำให้ดูนะครับ จะบอกก่อนว่าขั้นตอนแรกนะของผมนะ คือไอ้ปุ๋ยยาเนี่ยยังไม่ต้องแนะนำเลยเพราะว่า ปกติก็แต่ละสวนเนี่ยจะมีของเขาอยู่แล้วแหละ ก็คือ อย่างแรกผมทำ ตอนนี้นะช่วงใกล้เข้าหน้าฝน ผมต้องตัดทางก่อน ตัดทางสละตัดใบออกก่อน แล้วก็ แต่งลูกดูลูกก็มีเชื้อราไหมแล้วก็เดี๋ยวผมต้องตัดดอกแล้วช่วงนี้เพราะว่าถ้าลูกเขาเริ่มเต็มต้นอย่างเงี้ยพูดว่าเราต้องรีบตัดดอก ใหม่ที่เขากำลังออกมา แล้วก็เช็คว่ามีแขนงขึ้นข้างต้นไม้อะไรไหมเพื่อที่จะลดการใช้ปุ๋ยของเขานะครับประหยัดปุ๋ย เดี๋ยวนี้ผมก็จะแต่งให้ดู ขั้นแรกครับต้องดูก่อน ทางสละหรือใบสละที่เราตัดลูกออกไปแล้วหรือแดงอีกแค่ประมาณวันสองวันเก็บอย่างเงี้ยนะอย่างเงี้ย อีกไม่ถึงอาทิตย์เก็บ อย่างนี้เราตัดใบออกได้แต่เราต้องดูนะอย่าไปตัดคานเขานะตัดแค่ใบกับทางเขาออก ลองดูอันนี้ ออกยัง ได้แล้วนะ อันนี้ตัดแล้ว สมมติตัดแล้วนะครับอุปกรณ์ผมก็ มีเลื่อยอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็มีขอเขียวอันนึง ขั้นแรกก็ ปาดบนก่อน ปึ๊บ ได้ไม่เป็นไรเฮียใจเย็น ทำพวกนี้ต้องใจเย็นนะครับทำกับน้ำ แล้วก็นี่ ชึบ ก็อันนี้เหียมีขานี่แข็งนะลองดึง เฮ้ย ใช่เปล่า ไหน โอ้ย นี่ไงขานี้ไงที่หมายถึงอ่ะ นี่ขานี้
แล้วก็เก็บผลผลิตแล้ว
กำลังจะเก็บนะครับก็เลยว่าตัดได้เอาจริงๆตอนแรกผมนึกว่าคานเนี่ยมันตัดลูกไปแล้วนะ โชคดีนะผมไม่ลูดทีเดียวหมดอะถ้าลูดทีเดียวหมดได้ไปแล้วเนี่ย แล้วก็ ตัวนี้แทบไม่ค่อยมีตัดทางเท่าไหร่เนาะ เดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อน แต่ส่วนมากเนี่ยเอาที่ยังแห้งออกให้หมดจะดีครับเพราะไม่เกิดรา โอ้ย เหียฝากดึงนี่หน่อยไหม เฮ้ยอันนี้มันอะไรแล้วนี่มันยัง อันนี้มันแห้งเฉยๆมันแห้งเอง ใช่มันแห้งเองเหีย อันนี้ก็อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้ใช่ไหมไม่ได้ งั้นเอานี้ต่อฝั่งนี้หน่อย เอ๊ะตัวนี้มีหีกาบนี่วะ ใช่อันนี้ไม่รู้แล้วเหมือนกัน ตัดได้แล้วอันเนี้ย
ก็เดี๋ยวก็จะตัดลูกแล้ว
อันนี้ เอ๊ะตัวนี้อาจจะออกแค่3ใบมั้งเนี่ยนะ แทบไม่ค่อยมี เดี๋ยวลองนะ เรียบร้อย3ทางหมดไปแล้ว อันนี้คือ ได้เดี๋ยวจีดู อันนี้คือตัดทางเสร็จเรียบร้อยนะครับตัดใบออกมาเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไป ต้นหนึ่งนี่ไม่ได้ทำง่ายๆนะนี่มีนี่ด้วย แขนง ตั้งกล้องก่อน นี่ครับเห็นไหมครับมันจะมีแขนงที่ว่าเหมือนหน่อที่แย่งปุ๋ยนะครับเพราะว่าไอ้อย่างเงี้ยผมคัดไปขายไม่ได้นะ เพราะว่าเขาไม่มีรากอันนี้ก็ วิธีอย่างเดียวที่ผมเคยแนะนำไปก็คือจี้ทิ้ง จี้อย่าจี้ทิ้งหมดนะจี้แค่แบบ พอดียอดเนาะเนี่ยจี้ประมาณ
พอดีคอ
เนี่ยฮะใช่พอดีคอเขา สาเหตุเพราะอะไรเพราะถ้าจี้พอดีคอปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวต่อไปเนี่ยเขาจะแก่และกลายเป็นเนื้อไม้ แล้วมันจะมีหน่อแทงขึ้นมาอีกทีนึงอันเนี้ยสามารถผ่าไปขายได้แล้ว จะได้ไม่เสียเวลานะครับ นี่เลย เรียบร้อย เอาหญ้าออกนิดหน่อยครับ จะได้ทำง่ายๆ เฮ้ยโอ้ยหลุมเลยเว้ย เดี๋ยวเอาดินมาใส่ นี่ไอตัวเนี้ยต้องระวังเหมือนกันตัวเนี้ยด้วงเข้า นี่นะครับอย่างเงี้ยต้องระวังนะครับอันนี้เป็น เขาเรียกว่าหน่อต้นที่สองแล้ว ต้นแรกนี่ คือนี่ครับต้นแรกเป็นหลุมไปแล้วต้นแรกคือต้นแม่เขา อันนี้แปลกมัน ตายไปก่อน แต่ปกติมันจะไม่ตายนะครับอันนี้ถือว่าน่าจะเป็นด้วงเข้า แล้วก็ขั้นตอนต่อไป หลังจากที่ว่าเอาใบออกแล้วเอาหน่อที่กินปุ๋ยออกแล้ว ขั้นตอนต่อไป เราลองมาดูดอกก่อน เริ่มเหนื่อยเหมือนกันครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะ นี่กรรไกร แต่งดอกกัน นี่นะครับ ดอกที่ออกใหม่ ดอกที่ออกใหม่สังเกตไหม ว่าคานหนึ่งเนี่ยจะมีถึงเกือบ30ดอก20-30ดอก ขั้นแรกของผมนะอันนี้ปลายดอก เนี่ยมันจะมีประมาณ3ดอก4ดอกแล้วแต่ ผมตัดทิ้งก่อน ตัดเลยนะอย่าไปเสียดายมันตัดปุ๊บไปแล้ว ถ้าดอกเขาแก่กว่านี้เราจะตัดกระปอกได้มาก ตัดกระปอกได้เยอะกว่าอันนี้คือกระปอกนะครับนี่เขาเรียกว่าของผมนะผมเรียกเป็น กลีบดอกอะไรก็ได้เนาะแล้วแต่คนเรียกแล้วแต่ทางการแล้วแต่เรียกเป็นทางการหรือเรียกแบบภาษาชาวบ้านอะไรก็ว่าไปครับ นี่ดอกเนี่ยเขาจะเหลือคานนึงเนี่ยไอ้เขาเรียกว่าแขนงเนี่ยเขาจะมี3ดอก อันนี้ก็จะมี3ดอก นี่ก็3ดอกนี่ก็3ดอกใช่ไหม นี่ครับ อย่างละ3ดอกให้นับไปเลยให้นับไป1 2 3 4 4ก้าน ก็คือพูดง่ายๆ12ดอก12ดอกแล้วที่เหลือทำไง ตัดอันแรกลงแล้วนะตัดอันแรกทิ้งแล้ว นี่ไอ้ที่เหลือ ตัดทิ้งไปเลยเนี่ยอย่างเงี้ยอันนี้คือทิ้งเลยนะครับอย่าเอาไว้ ยิ่งตัดเร็วดอกที่เหลือก็ยิ่งโต ตัดทิ้งไปเถอะอย่าเอาไว้เลย ส่วนอันเนี้ยมันยังไม่เสร็จนะ ไอ้อย่างเงี้ยเดี๋ยวรอให้มันดอกมันบานกว่านี้ก่อน เนี่ยให้ดอกมันไม่ใช่เขาเรียกว่าบานเนี่ยเขาเรียกว่า ออกจาก กระปอกเนี่ย เยอะกว่านี้ก่อนแล้วค่อยตัด แล้วแต่งอีกทีนึงอันนี้ก็ถือว่าเกือบเสร็จสมบูรณ์แล้วนะคือเอาไว้12ดอก จากนั้นก็ลองดูครับเนี่ยทั้งต้นเลยเดี๋ยวผมจะแต่งให้ดูทั้งต้น อันนี้ ถ้าเลื้อยมาอย่างนี้ ให้ดู ปุ๊บ ถ้าเลื้อยมาอย่างนี้ ลองดูแก้ไขกลับมาได้ไหมเอากลับมาได้ไหม อย่างนี้ ได้ ไอ้ดอกอย่างนี้ผมจะบอกก่อนนะ ถ้าอายุประมาณเนี้ยถึงจะดึงได้ถ้าอายุ อ่อนอย่างนั้นอ่อนอย่างที่ผมตัดให้ดูเมื่อกี้ดึงปุ๊บหักทันที นี่อย่าเพิ่งแนะนำไม่แนะนำให้ดึงนะครับ ให้ดึงในช่วงที่ว่าดอกเนี่ยมันเต็มอย่างนี้แล้ว อ้าว นี่เหมือนกัน นี่ดอกสวยมาก สวยมากทำไงดีอะ เดี๋ยวดูก่อน สวยก็จริงอะแต่ผมก็เอาปลายออกเหมือนเดิม ตัดปลายออกก่อน ปึ๊บ นับ1 2เดี๋ยวนะครับ2 3 4นี่ลองสังเกตไอ้4อันที่4เนี่ยมันมี4ดอก ให้ตัดปลายดอกที่4เนี่ยทิ้งอีกอันนึงปึ๊บ ให้เหลือ12ดอกนะครับไม่ใช่13 จากนั้นไอ้ดอกที่เหลือ ไอ้เหลือทั้งหมดเนี่ยไอ้ที่นอกจากไอ้12 ดอกนี้แล้วตัดทิ้งเลย นี่นะ ผมก็ทิ้งเลยผมไม่เสียดายหรอกทิ้งเลย ต่อไปก็ไม่มีลูกนะครับ มันมีก็ออกแบบกระซ้าขายไม่ได้ขายไม่ดีราคาไม่ดี จากนั้นเดี๋ยวให้แต่งดูทั้งต้นเลยอ่ะ โอ้ยนี่ไง ดึงไม่ได้ลืม ถ้าดึงหัก ไอ้อย่างนี้อย่าเพิ่งดึงครับไอ้อ่อนๆเดี๋ยวให้ดู ตอนนี้ก็ จะขอละเอียดหน่อยนะครับเพราะว่า สลัดก็มันก็เป็นพืชที่ละเอียดอยู่เหมือนกันนี่นะครับดอกอย่างนี้ นี่อ่อนๆอย่างนี้เลยที่มึงแทงแหลมๆมาเนี่ยอย่าเพิ่งดึงกลับไปนะดึงกลับนี่ป๊อกหักทันที อันนี้ก็คือเราก็ใจเย็นใจเย็นเขาไปก่อนแล้วก็ อาจจะไปตัดแต่งตัดไปก่อนก็ได้แล้วค่อยดึงทีหลังก็ได้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมก็ทำทีเดียวไปเลย อันนี้คือแค่วิธีการแต่งต้นนะแค่วิธีการแต่งต้น ยังไม่รวมที่ว่าทำยังไงให้ ลูกออกเยอะ หรือ ดอกสมบูรณ์ เดี๋ยวผมพาไปดูอีกส่วนเราแต่งต้นเสร็จแล้วเนี่ย แต่งต้นเสร็จแต่งดอกเสร็จ ลูก สังเกตลูกก่อนอีก ยังไง ดูนี่ เห็นในกล้องอาจจะมองไม่ชัดนะแต่ถ้าตาเปล่าเนี่ยจะรู้เลย นี่ ลามาแล้ว หน้าฝนผมไม่ฉีดยานะเนี่ยลามาแล้วเนี่ยลาทั้งนั้น เนี่ย ลาแบบนิ่งๆเลยด้วยแบบ มันมาแบบไม่ให้รู้ตัวเลยด้วยนี่ เนี่ยลาทุกกระปุกนะครับ เห็นว่าสวยๆอย่างเงี้ยลาหมดนะ ไอ้ดอกนี้ต่อไม่ติดตัดทิ้งไป นี่ลา นี่สังเกตนะครับ ลูกเขาจะออกดำเลยสีดำดำปลายนี่แล้วก็ตรงนี้แดงเงี้ยลองดึงออกปุ๊บเนี่ยจะรู้เลยมันเป็นลา อันนี้คือสาเหตุเกือบจะเป็นลาแล้วนะเพราะว่านี่ยังไม่ถึงกับลานะเพราะมันยังไม่ขาวเนาะแต่เริ่มแห้งเขาเรียกว่า แห้งแบบเป็นลาแล้ว สิ่งที่ต้องทำณตอนนี้เลยคือฉีดยาฆ่าเชื้อรา ยาที่ผมแนะนำไปอ่ะมันก็เป็นยาที่แบบถ้าถามว่าหนักจริงๆอ่ะ หนักจริงๆจะเป็นโพไซมิโดนอันนี้ชื่อสามัญเขานะไม่ได้ชื่อ เขาเรียกว่าไม่ได้ชื่อบริษัทหรืออะไรอ่ะเป็นชื่อสามัญจริงๆคือโพไซมิโดนแต่ณตอนนี้โอ้โห กิโล 2,000 แพงซื้อไม่ไหวอ่ะจริงผมซื้อไม่ไหวจริงนะผมบอกเลย ยากิโลเดียวกิโลละพันอ่ะเฮ้ยกิโล 2,000 เลยว่าผมก็แนะนำให้เป็นใช้เป็นแบบยา ลาน้ำค้างไปก่อนก็ได้เนาะเราเพราะว่ามันยังไม่ถึงกับหนักเกินไปให้เป็นยาแบบลาน้ำค้างก็คือใช้เกี่ยวกับไอ้กล้วยไม้ยาสับปะรดอย่างนี้ใช้ได้ ลองซื้อมาใช้ก่อน ส่วน ส่วนเขาเรียกว่าไงเดียยาฆ่าแมลงเนาะถ้าขยันฉีดหน่อยเพราะว่าตอนนี้มันจะเป็นช่วงเก็บเกี่ยวลูกก็แนะนำให้เป็นอะบาเมกตินพอ ฉีดแบบของทุเรียนนะครับก็คือแบบไม่ได้น็อกไม่ได้เขาเรียกว่าไม่ได้ดูดซึมแบบ ไอ้ พวกไซเพอร์นะไซเพอร์เมทิลีนไม่ได้นะอันนี้มันดูดซึมเกินไป ใช่ มันเขาเรียกมันเกาะลูกนานก็มันจะอันตรายกับลูกค้าประมาณนี้นะครับ แล้วก็อันนี้คือเชื้อรานะต้องเช็คเชื้อราก่อน แล้วก็ ต่อไป <laughs> มันมีอีกโอ้ย อันนี้คือเสร็จแล้วนะนี่คือเสร็จแล้วนะเดี๋ยวผมก็คือแบบผมต้องแคะเชื้อราออกใช่ไหมแคะเชื้อราเสร็จแล้วเดี๋ยวก็เอามา ฉีดเอายามาฉีดหรือบอกไปถ้าต่อติดแล้วอย่างนี้นี่ ไอ้ดอกอย่างเงี้ยไอ้ดอกต่อติดเงี้ย ที่เราต่อแล้วเรารู้สึกว่ามันติดแล้ว มันจะมีดอกตัวผู้อยู่ใช่ไหมนี่ดอกตัวผู้แม่งเป็นราแล้ว เอาออกอีกเราต้องละเอียดนะครับต้องลองดูว่าถ้าเขาเป็นราเนี่ยปุ๊บเนี่ย เป็นราอย่างเงี้ย เนี่ยครับขาวเป็นราเนี่ยเราออกเลย แคะลูกฉีดยาเชื้อราแล้วเอาราออกที่จำเป็นแล้วก็ตัดทาง นี่แล้วก็จะให้มาดูนี่ อันนี้คือขั้นตอนสุดท้ายที่เรามาเช็คของกัน ก็อาจจะนานหน่อยนะครับเพราะต้นหนึ่งนี่ก็ใช้เวลาประมาณ20 นาทีถึงครึ่งชั่วโมงเหมือนกันนะ นี่ตัวนี้ นี่ ให้ดูวางทับไปก่อนเนาะ จะเอียงๆหน่อยนะครับ เอาตั้งตรงก็ได้ นี่ ตัวนี้ปัญหาคืออะไร ด้วงกินในอันดับหนึ่งนะครับโอ้ยหนามทิ่ม ทำอย่างนี้โดนหนามตลอดนะครับ โอ้ย นี่ ดอกลักษณะนี้ ดอกลักษณะนี้ ดอกตัวเมียถ้าลักษณะนี้ ไอ้ที่ว่า มันบานแล้วนะมันบานถึงต่อแล้วไม่ต่อแล้วก็ตามแต่ ถ้ามันบานเป็นแบบ เรียวๆแหลมๆนี่โคนใหญ่หัวเรียวเล็กไปเนี่ย ไอ้อย่างเงี้ยไม่ต้องต่อเลยมันต่อไม่ติด ทิ้งได้เลยครับแล้วก็เราลองมาเช็คต้นดูว่าเอ๊ะทำไมถึงมันต่อไม่ติด หรือทำไมดอกมันไม่สมบูรณ์หนึ่ง เราต้องดูก่อนว่าน้ำถึงไหมเพราะน้ำก่อนน้ำสำคัญมากสลัดเนี่ยถ้าน้ำไม่ถึงเนี่ยดอกจะเรียวเล็กหมดเลย เดี๋ยวให้ดู ตัดเลยลองดู อย่างนี้เลยให้ดู นี่อย่างนี้
บานไม่เสมอ
ใช่ก็อันเนี้ยมันถือว่าต่อยังต่อติดอยู่นะอย่างเงี้ย แต่ผมมองว่าผมไม่ค่อยถูกใจอ่ะ <laughs> ไม่ค่อยถูกใจจริงๆมัน
มันไม่เป็นลูกมันไม่เป็นพวง
ใช่ ไม่เต็มหลักเต็มหน่วยใช่ไม่เต็มพวง
พวงมันจะขาด
นี่อย่างนี้ผมไม่ค่อยจะชอบนะเพราะว่ามันไม่เสมออ่ะจริงๆดอกเขาต้องอวบหน่อยแล้วก็บานสวยนะไอ้ถ้าแยกกว่านี้หน่อยเนี่ยไม่ต้องต่อแล้วตัดทิ้งไปเลยไม่ต้องเสียดายครับแล้วก็เรามาดูว่ามันเขาเป็นยังไงทำไมถึงดอกมันเรียว
ฝักใหญ่แต่ว่าดอกมัน
ใช่ ต่อยังไงก็ต่อไม่ติดตัวนี้เดี๋ยวผมจะบอกสาเหตุว่าทำไมถึงต่อไม่ติด หรือดอกมันเรียวอย่างนี้นะ ฝากนะเฮียฝาก นี่ อย่างแรก นี่ครับดูนู่น ด้วงกินต้นไปแล้วด้วงกินยอดไปแล้วก็ทำให้ใบน้อยใบน้อยก็ ไม่มีอาหารเลี้ยงนะมันก็จะน้อยลงแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ ดิน พื้นดิน นี่ แห้งเลย เห็นไหมต้นนี้หัวเหวี่ยงไม่ค่อยถึง หัวเหวี่ยงไม่ค่อยถึง ปุ๋ยมันถึงแล้วเนี่ยขี้ไก่แก่บ้างแล้วบ้างเนี่ยคือก็พอแล้วแหละ อันนี้คือน้ำไม่ถึงนะน้ำไม่ถึงเป็นหมดทุกต้นไม่เชื่อดูต้นนี้นี่ ก่อนนี้เหมือนกันนี่ น้ำไม่ถึงนี่เห็นไหมดินน่ะน้ำไม่ถึง ดอกเป็นไง โอ้โหเนี่ยต่อไม่ติดนะนี่ให้ดูเลยอย่างนี้แหละอย่างเงี้ยต่อไม่ติดแน่นอน นี่ เนี่ยอย่างเงี้ย ไอ้อย่างเงี้ยติดมันก็ติด2ลูก3ลูกอะติด 2-3 เม็ดอะไม่ดีติดเยอะ น้ำไม่ถึงก็คือพูดง่ายว่าเราต้องต่อระบบน้ำใหม่ใช่ไหม แต่ผมมีวิธีแก้ดีกว่านั้นอีก เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาทำให้ดูนะ ผมจะเอา ไม้หรือเสาปูนอะไรก็ได้ วางกับพื้นเลย วางหน้าขนาดกับพื้นเลย หรือไม่ก็เอาดินก็ได้ทำเป็นคัน แล้วผ้าใบวางปูทับตาม ผมจะขังน้ำให้น้ำมันท่วม ทำเหมือนนาสักทีหนึ่ง งานนี้แหละรับประกันเลยว่าเดี๋ยวงามงามน่าดูเลย เดี๋ยวผมทำให้ดู เดี๋ยวผมทำให้ดูแปลงหนึ่ง เมื่อก่อนผมก็ทำอย่างนี้แหละ ทำมันลูกพึบเลย ครับคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรครับ นอกจากจะมาแนะนำวิธีทำสวนแบบเบื้องต้นนะครับ แต่ก็ใช้เวลานานพอสมควร คลิปหน้าก็เดี๋ยวจะมาบอกวิธีการที่ว่า เอ้ยทำให้ดินมันสมบูรณ์และลูกออกมาก คลิปนี้ก็ถ้าผิดพลาดกันใดก็ขออภัยด้วยนะครับ